ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ทางช่องแอดทวีศรีมูลนะครับก็ได้มา บอกเกี่ยวกับ การ เผาถ่านนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การเผาที่ว่าเผายาก ที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเตาเย็นนะครับ นะครับ จากประสบการณ์ของแอดที่ว่าเคยอบมาตลอดนะครับ พอเตา มันอบมามันร้อนแม่นบ่ครับแล้วก็มาเผามันง่ายนะครับมันก็เลยติดเป็นนิสัยนะครับของแอดนะครับ แล้วที่นี่เตามื้อเช้านี่ เตามื้อเช้านี่ เป็นเตาเย็นนะครับเพราะว่าแอดเปิดเบิ่งไม้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับมื้อเช้านี้นะครับก็ลงคลิปไปนะครับแต่ว่ามามาเผาต่อนะครับ ผลปรากฏว่า แต่ก่อนนี่สองชั่วโมงนี่ก็ว่า มันสั่นนะครับ นะครับ ที่นี่ แอดมาอบนั่นสามสิบนาทีนะครับคายแก๊สนะครับแต่ที่นี่เตานี่รู้สึกว่า เกือบสองชั่วโมงนะครับกว่าสิคายแก๊สนะครับ แล้วก็เป็นไม้หมาดนะครับ ไม้สดค่อนข้างสดแล้วก็ค่อนไปทางหมาดเพราะว่าอบมาแล้วนะครับ แล้วที่นี่ แอดก็เลยเปรียบเทียบว่าเออเตาเย็นกับเตาฮ้อนนี่สู้ดีเฮาเผาเตาฮ้อนดีกว่านะครับ เพราะว่าการเผาเตาฮ้อนน่ะ มันคายแก๊ส ง่ายนะครับแล้วก็เผาง่ายนะครับ แล้วก็จบเร็วนะครับอันนี้ ใส่เวลาโดนนะครับนี่นะครับบวกเพิ่มไปอีกสองชั่วโมงนะครับ ปกติแอดก็ไล่ไล่แก๊สเสร็จแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังมาไล่แก๊สอยู่นะครับ นะครับ ก็ อย่างที่ได้บอกนะครับ ก็คือ การที่เฮา เผาถ่านนะครับเฮาเผาเตาฮ้อนดีกว่านะครับก็คือเฮาอบมาแล้วก็มาเผานะครับอันนั้นจะดีนะครับ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือการไล่แก๊สนะครับ บางที่ เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามาเบิ่งก็ได้ ได้ประโยชน์สองอย่างเลยนะครับคลิปนี้นะครับ การไล่แก๊สขั้นสุดท้ายนะครับ ลักษณะนี้ก็ให้ไล่ไปเลยนะครับบ่ต้องไปรอนะครับจนให้แก๊สวูบแก๊สแก๊ส ดับลงจังซี่แต่ค่อยไปไล่นะครับบ่ได้นะครับ ไล่ไปเลยนะครับยาวๆไปเลยนะครับ ไล่ยาวๆนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าไม้กำลัง คายแก๊สแห้งๆนะครับเฮาไล่ไปเลยนะครับ บ่คือตอนแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีเสียงนะครับแต่ว่าตอนนี้เสียงบ่มีนะครับก็สิมี นิดหน่อยนะครับสังเกตได้แล้วก็เปลวบ่แห้งนะครับสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นพึบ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 แบบนี้นะครับ นะครับให้ เอฟ ซี มือใหม่เขามาเบิงสังเกตเบิงนะครับมื้อนี้สิบอกนะครับ ลักษณะที่ว่าเฮาสิไล่แก๊สช่วงนี้นะครับเห็นบ่ครับนี่ เปลวแก๊สเขาสิบ่แห้งนะครับ นะครับบ่แห้ง ผิดจากแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไปเปิดเบิ่งในคลิปของแอดได้นะครับ แอดเคยลงคลิปเบิ่งนะครับให้เบิ่งแล้วนะครับ อันนี้คือลักษณะของการไล่แก๊สนะครับ เนี่ย เขาก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ พอมันแผ่วลงจากนิดหน่อยเขาก็ไล่ไปนะครับ เอาไม้เพิ่มเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ากระโดนเตอเพื่อนนะครับ ครับสำหรับมือใหม่ก็ ที่เขามาชม ในวิดีโอของแอดนะครับก็ ขอให้เรียนรู้ไปนะครับการเผาถ่านนะครับ มัน มันบ่ยากนะครับแล้วก็บ่ง่ายนะครับก็ขอให้ มีความตั้งใจแล้วก็ขอให้มีใจสู้นะครับ ครับ ถึงสิบางครั้งเบิ่งแล้วมันง่ายนะครับแต่ว่าเวลามาเผาเองมันยากนะครับแล้วก็หงุดหงิดมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการเผาถ่านโดยเตาชนิดนี้นะครับ บางครั้งแอดก็ยังหงุดหงิดนะครับเพราะว่า ปัญหามันหลายอย่างนะครับเห็นเป็นเตาแบบนี้ปัญหามัน หลากหลายนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราคอยศึกษาเราใจเย็นๆนะครับ เราก็คอยเฮ็ดไปนะครับทุกคนก็ต้องเฮ็ดได้นะครับ ครับ เรื่องนี้สำหรับ แอดก็ขอให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เขามาชมในคลิปของแอดนะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ใจเย็นๆคอยศึกษาไปนะครับ สิ่งใดที่บ่รู้ นะครับ คอยเรียนรู้ไปนะครับมันก็สิเก่งเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ